สวัสดีครับผม วันนี้พบกับช่องตี๋ใหญ่ Channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง การรวมรถ ใน C-Car นะครับผม หลังจากที่ผมได้ทำการรวมรถมาแล้วเนี่ย จะมาเล่าให้ฟังรีวิวให้ฟังแล้วก็คำนวณให้ฟังนะครับว่า รวมรถแล้วเนี่ยสรุปจะดีหรือไม่ดี กว่าที่ไม่รวมนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดรวมรถไปแล้วเท่ากับเราเสียรถไปคันหนึ่งเลยเนาะ บางคนก็มองว่าเฮ้ยจำนวนรถเยอะกว่ามันก็ต้องวิ่งได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะจริงหรือไม่จริงว่าการรวมรถเนี่ยมันจะดีกว่าหรือแย่กว่ามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาคำนวณให้ฟังเลยเนาะโอเค ก็ผมตอนเนี้ยเล่นทั้งหมดนะครับ5 account เนาะ C-Car ตอนแรกว่าจะขายรถมารวมฮาร์ดแวร์ไปมารวมใน ID ฮาร์ดแวร์เดียวกันหมดเลยแต่คิดไปคิดมา มันคำนวณดูแล้วครับ มันเสีย C-Car ไปเยอะก็เสียดายครับก็ไม่เป็นไรครับยอมสลับเล่นไปมาไปมาอย่างเงี้ยนะครับไม่เป็นไรโอเคก็ตอนนี้ผมจะมารีวิวของ rare ก่อนเนาะ Legend ผมก็มีนะเดี๋ยวผมจะไป รีวิวในรถ Legend ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะตอนนี้มารถ rare ก่อน ก็คือยังไงเนี่ยขั้นต่ำก็ต้องได้ rare เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครโชคร้ายสุดๆก็ได้ซุปเปอร์คาร์ไปก็อันนั้นผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ ไม่ได้ซุปเปอร์คาร์ได้แต่ rare มาขั้นต่ำนะครับโอเควันนี้ก็จะมารีวิว rare ให้ฟัง ก็เดี๋ยวผมจะกดคิดเลขให้ดูเนาะว่าเฉลี่ยเนี่ยอันนี้5วันเนาะผมมาเล่นมาเกิน5วันแล้วแหละโอเคแต่ผมจะเฉลี่ยให้ฟัง5วันแล้วกันเพราะว่า มันจะได้คำนวณได้แบบเป็น5วันนะครับโอเคก็คือ วันนี้35ใช่ไหม35บวก24บวก 33.5บวก32บวก35โอเคเฉลี่ย5วันได้ 159.5 นะครับ ก็มาหาร5เนาะ โอเคเนี่ยครับถ้าเป็นรถ แรนะครับผมก็จะตกประมาณ31ซึ่งถ้าเป็นรถ2คันเนี่ย2คันเนี่ยต้นทุนก็คือมีค่าอะไรมีค่าน้ำมันใช่ไหมค่าน้ำมัน2 C-Car อันนี้หักไปลบค่าน้ำมันไป ต่อคันมันก็จะเหลืออยู่ 29.9 C-Car ที่เราได้กลับมานะครับถ้าเป็นรถ คลาสสิกหรือว่า common ในอดีตเนี่ย ที่ตอนที่ยังไม่รวมเนาะ ตอนนั้นนะผมจำได้เลยก็คือวิ่งเนี่ย เฉลี่ยเนี่ยจะอยู่คันละ15 C-Car นี่คือขั้นต่ำถ้าอย่างดีหน่อยก็ได้20นะครับ แต่สิ่งที่เราต้องเสียไปเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมไปเขียนโน้ตนี้ไว้ก่อน อย่างรถแรงเงี้ยเฉลี่ยหักค่าน้ำมันไปแล้วเนี่ยก็เหลือ29ขั้นต่ำเนาะ9 C-Car 29 C car แต่เนี้ย40แป๊บนึงเดี๋ยวไปคำนวณใหม่อีกทีนึงอันนี้29 C car แล้วมาคำนวณอีกคันหนึ่งนะ ว่ามันจะได้29เหมือนกันไหม มาลองดู อันนี้25บวก 33.5 บวก 28.5 อุ้ยอุ้ยอุ้ย 28.5 บวก 28.5 บวก 31 146.5 หาร 5คันนี้ประมาณ29ลบ2ก็จะได้ประมาณ27นะ โอเค ประมาณ27มี27อีกคันหนึ่ง เราก็จะมาหาค่าเฉลี่ยเนาะ อันนี้ผมมี2คันนะ ในแรนะครับ ต่อมา เป็น ตัว Legendary นะ โอเค Legendary เนี่ยจะได้เยอะหน่อย ซึ่งตอนเนี้ย ผมบอกเลยนะครับว่าใครที่กำลังจะเข้า C car หรือว่า อยากจะเริ่มเข้าเนี่ย ผมแนะนำให้ไปหาซื้อ รถ Legendary ใน Marketplace เลยนะครับ ถ้าราคาไม่เกิน 1,300 เนี่ย ผมว่าน่าจัดเลย 1,300 C car น่าจัดแล้ว ถ้าไม่เกินนี้นะ เพราะว่าในตลาดตอนนี้ก็เริ่มต้นใน 1,200 นะครับ โอเค เดี๋ยวมารวมๆก่อนแล้วค่อยไปคุยเรื่องประเด็นตรงนั้นนะครับ โอเค 45 บวก 46 บวก 41 บวก 36 บวก 37 เนี่ยครับ Legendary 5 วันใช่ไหม1 2 3 4 5 โอเค 5 วัน หาร 5 Legendary แล้วก็ลบ2นะครับ ประมาณ 39 9 สี่ขา เนาะประมาณนี้ โอเค ซึ่ง ถ้าเป็นของเก่าเนี่ย ถ้าเป็น common เนี่ย ถ้าเป็น common เนี่ย วิ่งคันหนึ่งเนี่ย จะได้ประมาณ 15 15 นะครับ อันนี้คือขั้นต่ำนะ 15 แล้วคูณ 2 คัน คูณ 2 คันไป เท่ากับว่าได้ 30 30 นี่คือวิ่งได้แต่ยังไม่ได้ลบค่าน้ำมันนะ ค่าน้ำมัน 2 คัน ก็คือ 4 C car เนาะ คันละ 2 นะครับ คันละ 2 C car ก็คือลบ 4 C car ก็จะเหลืออยู่ 26 เนี่ยครับ <coughs> ซึ่งวงเล็บแล้วเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย ถ้าเกิดรวมรถเนี่ย แล้วถ้าได้ rare ขึ้นไปนะ rare แล้วก็ legendary ขึ้นไปเนี่ย ยังไงก็คุ้มครับ คุ้มกว่าวิ่ง 2 คันเป็น common หรือคลาสสิกเนี่ยวิ่ง 2 คัน แล้วเสียค่าน้ำมันตั้ง 4 C car นะครับ ยังไงก็คุ้มกว่า อันนี้ผมคำนวณแล้ว confirm เลยว่ายังไงก็คุ้มกว่านะครับ ตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันว่ามันจะไม่คุ้มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่มีการรีวิวจากช่องใดๆทั้งนั้นเนาะว่าอะไรยังไง ผมก็เลยพิสูจน์ด้วยตัวเองเนี่ยแหละ <coughs> ว่าแบบเฮ้ยลองรวมเลย ลองเสี่ยงรวมดู ถ้าได้เกลือสุดก็ได้ซุปเปอร์คาร์ แต่โชคดีที่ไม่ได้ซุปเปอร์คาร์นะครับ ก็มี rare เนี่ย กี่คันนะ 1 2 3 4 มี rare 4 คัน แล้วก็มี Legendary อีก 2 คันนะครับ Legendary ก็เฉลี่ยก็ประมาณนี้เลยครับ 39 C car หลังจากหักค่าน้ำมันแล้วนะ <coughs> หลังจากหักค่าน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าได้ Legendary คุ้ม ณ ตอนเนี้ยมาดูที่ Marketplace กันเนาะ Marketplace เนี่ย ตอนเนี้ยราคารถนะถ้าเกิดว่าใครไปซื้อ Common หรือว่า Classic อะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่ายังไงไม่น่าจะคุ้มเท่า Legendary นะ เพราะว่าดูครับ Legendary เนี่ย คือ 1,240 ใช่ไหม แล้วการวิ่งเนี่ย การวิ่งเหมือนที่ผมคำนวณไว้เนี่ย ก็คือประมาณ 39 C car ต่อคัน หลังจากหักค่าน้ำมันไปแล้วเนาะ จะเหลือ 39 C car นะครับ ซึ่งการลงทุนเนี่ย 1,240 แต่ถ้าเกิดคุณมาซื้อรถราคาถูกสุดเลย ก็คือเป็นพวก Common Classic เนี่ย อย่างเงี้ย ต่อให้เปิดกล่องเลย สมมุติไปเปิดกล่องนะ ไปเปิดกล่องหน่อย ไปเปิดกล่อง 620 คูณ 2 คัน เนี่ย 620 คูณ 2 คันก็เสียไปแล้ว 1,240 หมายความว่า 2 คันเนี่ย ถ้าคุณได้ Common หรือว่า Classic เนี่ย คุณวิ่งได้แค่ 30 <coughs> ต่อวันนะ ต่อวัน แต่ถ้าคุณมาซื้อ Legendary เลยเนี่ย ซึ่งราคาอย่างที่ <coughs> เปิดให้ดูเมื่อกี้เนาะ 1,240 ก็จะวิ่งได้ 39 มากกว่าไปซื้อเปิดกล่อง 2 คันอีกนะตอนนี้นะครับ ผมว่า Legendary ในตลาดเนี่ย Marketplace เนี่ย ถ้าราคายังอยู่ประมาณนี้อยู่นะ ยังไงก็คุ้มครับ ไม่เกิน 1,300 เนี่ย ยังไงก็คุ้ม ยังไงก็คุ้มอยู่นะตอนนี้ แล้วอนาคตเนี่ย รถพวกนี้มันสามารถที่จะไปเล่นกับเครื่องบินได้ด้วย นะครับ ตามที่เด็บเขาประกาศนะ แต่นี้ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเล่นยังไงอะไรยังไง ประมาณนั้น โอเค แล้วก็ประเด็นต่อมาเนาะ เรื่องของเกี่ยวกับ คนถามมาเยอะว่า ตอนนี้เข้าเครื่องบินหรือว่าเข้า CryptoCar อันไหน จะดีกว่ากันอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมมาคำนวณให้ฟังนะ อย่างเครื่องบินตอนนี้ผมก็มีอยู่ลำหนึ่งเนาะ <coughs> ผมมีอยู่ลำหนึ่งก็ reward ที่ได้นะเดี๋ยวผมมาเฉลี่ยให้ฟังว่าเครื่องบินเนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ต่อวัน <coughs> เครื่องบิน ตอนนี้56 56นี่คือ มันเหมือนเปิด ID Account มาแล้ว 24 ชั่วโมงเนาะเราก็เล่นสะสมได้ 2 วัน เอ้ย 2 ครั้งในวันเดียวนะครับแต่ผมมาเฉลี่ยเป็นวันแล้วกัน เท่ากับว่าไอเนี้ยคือ 2 วันนะ โอเค 56 นี่คือ 2 วัน โอเค แล้วก็บวก 18 นะ บวก 18.5 ก็บวก 15 ก็บวก 21 แล้วก็บวก 16 นะครับ โอเค 126 หาร 1 2 3 4 5 6 หาร 6 แล้วกัน เพราะว่ามันเท่ากับมัน 6 วันเนาะ ตรงเนี้ย เพราะว่าตรงเนี้ยเท่ากับ 2 วันนั่นแหละ หาร 6 โอเค ได้ประมาณ 21 C pen ต่อวัน เฉลี่ยนะครับ 21 หรือว่า 20 เลยอะ ตีไปวันละ 20 แล้วกัน ซึ่ง 20 นะ C pen นะตอนนี้นะ ถ้าเรา ก็คือ 1,300 ประมาณนี้เนาะ รายได้ 1,300 แต่ถ้าเกิดว่าเราเอา ไปเข้ารถ ถ้าเกิดว่าเราเข้าในราคารถ เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าเกิดเรา วิ่งไอตัว Legendary นะ ได้ประมาณ 39 เนาะ ก็ได้ประมาณ 800 <coughs> นะครับเนาะ โอเค แล้วถ้าเกิดมาเปรียบเทียบในต้นทุนที่เท่ากันนะ ต้นทุนที่เท่ากันนะตอนนี้นะ โอเค ถ้าเราไปซื้อ Legendary เลย ประมาณ 1,300 แล้วกัน 1,300 ก็คือใช้เงิน 26,000 ประมาณนี้เนาะ แล้วถ้าเราซื้อเครื่องบิน ก็จะใช้เงินประมาณ 35,000 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งรถเนี่ย เข้าถูกกว่า แต่รายได้ ก็น้อยกว่านะครับ รายได้รถตอนนี้ก็คือ 39 คูณราคาตอนนี้ 20 บาท เนี่ยครับ 780 ต่อวัน นะครับ แต่ถ้าเครื่องบิน นะครับ 20 ซีเพนต่อวัน คูณ 69 1,300 รายได้ต่อวันประมาณ 1,300 นะครับ อันนี้คือเครื่องบิน นะครับ แล้วรถเนี่ย คือผมมองว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มอีกต่อให้เพิ่มอีกคันหนึ่งที่เป็นจำนวนเงินบาทเนี่ย เท่ากับ ซีเพนเลย เท่ากับเครื่องบินเลย 35,000 ถ้าเกิด 35,000 35,000 เราจะได้ 1,600 เนี่ยครับ หมายความว่าเราจะได้ รถ Legendary 1 คัน แล้วก็รถ เปิดกล่อง เราก็ได้เปิดกล่องอีก 1 คัน นะครับ ก็รวมกันเป็น 3 คัน ซึ่ง 3 คันเนี่ย อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ เมื่อกี้เบื้องต้นเนี่ยก็คือ Legendary 1 คันใช่ไหม เราก็จะวิ่งได้39 แล้วก็บวกกับ ไอตัว Common ถ้าเกิดเปิดกล่องมาแล้วได้ Common นะ ก็ 15 วันหนึ่งเราจะวิ่งได้ 54 C car ต่อวัน ไม่งงนะครับ 54 C car คูณ 20 คูณ 20 1,080 บาท นี่ไงครับ หมายความว่าอะไร ถ้าเราลงทุนในจำนวนเงินเท่ากันเนี่ย หมายความว่าเรา ลงทุนไป 35,000 บาท เราจะได้รถที่เป็น Legendary ที่คุ้มที่สุดแล้วนะตอนนี้ 1 คัน บวกกับ รถเปิดกล่องอีก 1 คัน นะครับ แต่ถ้าเกิดกลับกัน ถ้าเราเอาเงิน 35,000 มาลงในเครื่องบิน เราก็จะได้รายได้ต่อวันเนี่ย 20 C-plane ต่อวันเฉลี่ยที่ผมเฉลี่ยให้ฟังเบื้องต้นนะ 20 C-plane คูณ 68 ราคาณตอนนี้ 1,360 ยังไงก็ได้เยอะกว่าครับ 1,360 อ่ะ 1,360 แต่เมื่อกี้ C car มี 3 คันเนาะ C car มี 3 คัน ก็ มี 39 บวก 15วันหนึ่งวิ่งได้ 54 C car คูณ 20 บาทนะ 1,000 เนี่ยครับ 1,080 ประมาณนี้ ไม่งงนะครับ ไม่งงนะ อันนี้คือรายได้ของรถนะ นี่คือรายได้ของรถ นี่คือรายได้ของเครื่องบิน ในจำนวนเงินลงทุนที่เท่ากันก็คือ 35,000 เอา 35,000 มาลงทุนรถ ได้ Legendary ที่คุ้มสุดไปซื้อใน Marketplace เลยคุ้มสุด 1,200 ถึง 1,300 ไม่เกินนี้ แล้วก็เอา 600 มาซื้อ กล่องสุ่มอีก ประมาณนั้น ก็จะได้ประมาณ นี้เลยครับ รายได้ ตอนนี้ C-Plane คุ้มสุดครับ ถ้าลงในจำนวนเงินเท่ากัน แต่ถ้าเกิดว่าต้นทุนยังไม่ถึงขนาดนี้ ผมแนะนำให้ไปลง C-Car นะครับ แล้วถ้าอยากให้คุ้มสุดใน C-Car นะตอนนี้แนะนำให้ไปซื้อรถ Legendary ใน Marketplace เลยครับ เนี่ยครับ Legendary ใน Marketplace เลย คุ้มกว่ามาเปิดกล่อง เนี่ย 1,200 เตรียมไว้ 1,300 ครับ 1,300 C-Car ประมาณนี้ เนาะ โอเค ก็โดยรวมวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ มารีวิวแล้วก็ ให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับว่า รถรวมแล้วเนี่ย วิ่งคุ้มกว่า Common 2 คันไหม ก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย <coughs> เฉลี่ยนะครับ 27 29 ประมาณนี้ ถ้าเป็นรถแรนะ แล้วก็ Legendary เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 39 ต่อวันนะครับ หรือให้ตีขั้นต่ำเลย 35 เลยนะ 35 อันนี้คือหลังจากหักค่าน้ำมันเรียบร้อยนะครับ หลัง หัก ค่าน้ำมันแล้วนะ หลังหักค่าน้ำมันแล้วนี่ ประมาณนี้เลยครับผม โอเค ก็สุดท้ายแล้วครับผมฝากไว้นิดนึงเกี่ยวกับเรื่อง C-Car และ C-Plane และต่อไปเนี่ย C-Guard ก็จะเข้าแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ เตรียมตัวด้วยนะประมาณ 3 ทุ่มเนาะก็จะมีการซื้อขายเหรียญ CryptoGuard นะครับผมส่วนใครที่ได้ลง IDO ไว้เนาะ แล้วไม่ได้สิทธิ์ whitelist อะไรยังไงก็เนี่ยเขาปลอบใจให้ 4.51 CryptoGuard เนี่ยเขาให้มา <laughs> โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ นี่ไม่ใช่คลิปคำแนะนำในการลงทุนนะครับผม เป็นเพียงการรีวิวให้ฟังเฉยๆแล้วก็ เป็นการบอกต่อ บอกกล่าวกันนะครับว่า แนวทางทำยังไงอะไรยังไงแค่นั้นเลยครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยชักชวนให้มาลงทุนด้วยอะไรไม่ใช่นะครับผม ประมาณนั้นแล้วก็คืนนี้ครับเตรียมไว้ครับ250โทเค็นนะครับ จัดไป โอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ โอเคตอนนี้ก็ ขึ้นมา500 ซับแล้ว นะครับขอ 1,000 ซับแรกให้ผม ผมก็ดีใจแล้วครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม